สวัสดีครับกับสวัสดีแฟน เอฟ ซี ทางช่อง YouTube ชี้มวยเด็ดทุกท่านครับ กลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยครับ กับการให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักครับ รายการศึกเพชรยินดีครับวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ถ่ายทอดสดทางช่อง ทู ฟอร์ ยู ยี่สิบสี่ สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปณเวทีมวยราชดำเนินครับแปดคู่ในรายการครับผู้มวยจัดได้น่าชมน่าดูมากๆครับก่อนอื่นที่เราจะไปให้ทัศนวิจารณ์ลงลึกรายละเอียดน้ำหนักเนื้อตัวนักมวยในรายการไปอัปเดตคู่มวยกันก่อนนะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลา คู่แรกประจำรายการครับเป็น ก้อง อ่าขอไปครับสิงห์ก้องธรณีมวยไทยครับพบกับเจ้าหยกนาทีก๋วยบางคอแหลมครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ คู่ที่สองเป็นโล่เงินกวนในเมืองยิมครับพบกับเจ้าราชบุรีเล็กศิษย์ด็อกเตอร์ชาญชัยครับหนึ่งร้อยยี่สิบสามปอนด์คู่ที่สามรองคู่เอกครับเป็นสายเพชรก้องธรณีมวยไทยพบกับเจ้าฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยเก้าปอนด์ครับ ส่วนคู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการเพชรไทยแลนด์อจิตเกษมพบกับเจ้าเพชรนำโชคอพิมลศรีครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบสองปอนด์ ฝากกดไลค์กดติดตามกด subscribe ทางช่อง YouTube กันไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปข้อมูลมวย จะได้เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกันด้วยแล้วก็ฝากกันกดไลค์กดติดตามเพจ Facebook ชี้มวยเด็ดกันด้วยนะครับรวมลึกข้อมูลมวยเด็ดราคาเนื้อตัวน้ำหนักครบวงจร ฝากแฟนมวยเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์เพจมาให้ที่ด้านล่างคลิปนี้ เดี๋ยวเราไปให้ทัศนวิจารณ์ชี้มวยเด็ดหลังชั่งน้ำหนักเลยครับรายการศึกเพชรยินดีวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับคู่แรกประจำรายการครับเป็นสิงห์ก้องธรณีมวยไทยพบกับเจ้าหยกนาทีก๋วยบางคอแหลมครับเวทพิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงนะครับ สิงห์ก้องธรณีมวยไทยครับ พบ มวยจากยโสธรซ้อมอยู่ที่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับสิบแปดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรพื้นเพเป็นมวยเข่า เข่าล้วนๆครับเดินเปิดเกมล็อกลัดมัดตีปั้มตีทะลุดุดันกระดูกการผ่านมวยยังน้อยอยู่ต่อยมาประมาณสิบกว่าไฟต์นะครับประมาณ สิบสี่ สิบห้า ครั้งเอง มีชนะยกห้าชนะศึกรถสวยจ่าเจที่รังสิตแพ้คะแนนเจ้าจิตสดาแดงรถดีที่รังสิต ชนะยกหนึ่งจิตสดาแดงรถดีที่ราชดำเนินครับสามสิบพฤษภาคมที่ผ่านมา คู่ชกครับหยกนาทีก๋วยบางคอแหลมจ่าที่อุบลสอก้องเกียรติตัวเดียวเดียวกันนะครับมวยจากอุบลนะครับซ้อมจ่าที่อุบลสิบเจ็ดปีครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเซนติเมตรครับเข่าเหมือนกันเปิดเกมขวางหน้าค้ำแทงเข่าแหลมแทงลึกครับต่อยมาประมาณสามสิบกว่าครั้งนะครับกระดูกมวยยังน้อยด้วยกันทั้งคู่ สามไฟหลังสุดมีชนะยกสองจิตสดาแดงรถดีที่รังสิตแพ้เพชรอุบล สิทธิ์เจสองครับหรือว่าเจ้าเสือบุกบางมัดคลองตันครับที่จังหวัดอุบล ล่าสุดแพ้นอกยกสาม โชคนิรันดร์ดาบรันสารคามที่รังสิตสามไฟเนี่ยชนะหนึ่งแพ้สองนะครับส่วนเจ้าสิงห์ก็ชนะสองแพ้หนึ่ง คู่นี้เข่าชนเข่าด้วยกันทั้งคู่ครับประเภทใช้พละกำลังด้วยกันทั้งคู่เลย สิงห์เมื่อเช้าเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจุดสอง นะครับฝ่ายน้ำเงินมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ด ก็เจ้าสิงห์ไม่ต้องลดนะครับให้เจ้าหยกนาทีลดลงมาหานะครับปอนกับอีกจุดห้าเมื่อเช้า เลทเปิดอยู่ที่เจ้าสิงห์ก้องธรณีมวยไทยเป็นต่อประมาณ สิบเก้า หรือว่าเสมอนะครับ คู่นี้ก็เข่าชนเข่าอยู่ที่สภาพร่างกายครับใครยุบใครแผ่วเป็นประเภทเข่าที่ไม่ชอบหมัดไม่ชอบของหนักๆแรงๆด้วยกันทั้งคู่อ่ะคู่นี้น่าจะแลกเข่ากันไฟแลบนะ ส่วนตัววันนี้ผมชอบไปที่เจ้าสิงห์ก้องธรณีมวยไทยนะน้ำหนักมาสบายกว่านะครับเมื่อเช้าเนื้อตัวรูปร่างก็มาดีประเภทเข่าแข็งแรงครับล็อกลัดมัดตีเสียสีปะทะกันไปแล้วผมมองว่าวันนี้เอาอยู่ครับจะชนะหยกนาทีขวยบางคอแหลม ส่วนคู่ที่สองโล่เงินกวยในเมืองยิมครับพบกับราชบุรีเล็กศิษย์ดรชาญชัยครับเวทพิกัดหนึ่งร้อย ยี่สิบสามปอนด์ครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงกันก่อน โล่เงินกวยในเมืองยิมครับหรือว่าวุฒิเมืองเลยมวยจากหนองบัวซ้อมอยู่ที่กวยในเมืองยิมที่หนองจังหวัดหนองบัวลำพูครับ วัยสิบหกปีครับหนึ่งร้อยหกสิบแปดเซนติเมตรครับเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือตั้งรับจับทางสามยกจัดจ้านมาก สี่ห้า ก็ต้องไปลุ้นกันอีกทีครับเพราะว่าช่วงนี้ก็พลิกแพ้ยุบย่นตลอดเลยไปปลาย ชนะยกสามครับเพชรสดใสสอสุขสำราญที่รังสิต แพ้โชคนิรันดร์ดาบรันสารคามที่รังสิตแพ้นอกยกสองเทพมังกรพักยกทีเฮดครับที่ราชดำเนินครับสามสิบพฤษภาคมที่ผ่านมา อขอไปครับแพ้เทพแพ้นอกยกสองเทพมังกรไฟเตอร์มวยไทยนะครับไฟล่าสุด ที่เวทีมวยราชดำเนิน คู่ชกราชบุรีเล็ก ศิษย์ด็อกเตอร์ชาญชัยหรือว่าบ้านไร่มนทาครับมวยจากราชบุรีซ้อมอยู่ที่ ราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับยี่สิบปีหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดเซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยเข่าครับประเภทบูดุดันเดินปั้มเดินค้ำเดินเสียบประเภทเข่าล้วนๆครับฝีมือความเป็นมวยเนี่ยไม่เท่าไหร่นะแต่ว่าได้เปรียบลูกบูลูกเดินลูกขยัน แพ้เสือร้ายสิทธิเจริญทรัพย์ที่รังสิตแล้วก็มาแพ้หยกนาทีสอก้องเกียรติที่ราชดำเนิน ชนะน็อกยกสี่สมิงเล็ก ศูนย์กีฬากุดฉุมครับที่เวทีมวยรังสิตเมื่อวันที่สิบแปด มิถุนายนที่ผ่านมา คู่นี้เปรียบเทียบกันไปแล้วครับ ฝ่ายแดงเนี่ยมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเก้า นะครับขาด ศูนย์จุดหนึ่ง ฝ่ายน้ำเงินก็ไม่ต่างกันครับมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเก้า เช่นกัน น้ำหนักมาขาดด้วยกันทั้งคู่ คู่นี้เลทเปิดอยู่ที่เจ้าโล่เงินนะครับเป็นต่อในราคาประมาณ ห้าสี่ ฝีมือความเป็นมวยดีกว่าครับตั้งรับจับทางดักเตะดักต่อยดักแทงจังหวะฝีมือดีวงในมีลูกไล่แขนหลักเหลี่ยมเชิงชกดี ไม่ยุบไม่แผ่วอย่างเดียวครับวันนี้ ไอ คิว สมองมวยดูดีกว่า ส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าโล่เงินนะเข้าก่อนเห็นตัวก่อนครับเลทห้าสี่ดูหน้าต่อ ตีนอกในไปก่อนครับ ต้องดูว่าวันนี้ราชบุรีเล็กจะเข้าถึงตัวหรือเปล่าเข้าติดไหมวันนี้ถ้าเดินช้ามีสิทธิ์เข้าร่องแข้งสูงมากๆครับ ชอบไปที่เจ้าโล่เงินกวยในเมืองยิมครับความเป็นมวยเชิงชกฉลาด ไอ คิว สมองมวยดูดีกว่าครับ ที่สามครับรองคู่เอกครับสายเพชรก้องธรณีมวยไทยพบกับฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยครับหนึ่งร้อย เก้าปอนด์ครับไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดง ฝ่ายแดงครับสายเพชรก้องธรณีมวยไทย ตัวนี้ก็หรือว่าอัครเดชชอภัทรพลครับ มวยจากขอนแก่นนะครับซ้อมอยู่ที่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมครับสิบแปดปีหนึ่งร้อยหกสิบห้าเซนติเมตรครับพื้นเพเป็นมวยขวามวยบู๊เตะขาเจาะยางต่อยหมัดประเภทหนักแรงทุกลูกบู๊ดุดันขยันออกขยันตามครับ ชนะ ชนะคะแนนมาลัยทองนุ้ยสิวเมืองที่รังสิตแพ้มาลัยทองนุ้ยสิวเมืองที่ราชดำเนิน ล่าสุดมาชนะนอกยกสี่ครับอินซีเหล็กเพชรแสงทองครับที่จังหวัดอุบลสิบสองมิถุนายนที่ผ่านมา คู่ชกฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อย วี เค เขาใหญ่ตัวเดียวเดียวกันครับมวยตัวนี้ก็จากพัทลุงซ้อมสิงห์ป่าตองที่ภูเก็ตนะครับวัยสิบเจ็ดปีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองเซนติเมตรครับ สูงยาวครับจังหวะฝีมือเป็นมวยขวาครับมีทุกลูกเลยนอกได้ในดีหลักเหลี่ยมเชิงชกจุกจิกชกยากช่วงนี้สดมากๆชนะยอดกุมารรถสวยจ่าเจที่ราชดำเนินชนะน้ำพุไกลศิลปบ็อกซิ่งยิมที่รังสิตวันนั้นเนี่ย ชูสวนราคาเลยนะครับแล้วก็มาชนะสะเดาทองนุ้ยสิวเมืองที่ราชดำเนินสิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมา สายเพชรเมื่อเช้าเนี่ยมาเกินประมาณ สองจุดแปด เลยนะครับมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดแปด นะครับตอนสอบชั่งจริงเนี่ยได้ หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้า ยังเกินอยู่สองปอนด์กับอีกจุดห้านะครับส่วนเจ้าฟ้าลิขิตเนี่ยมา หนึ่งร้อยแปดจุดแปด ขาดไป ศูนย์จุดสอง นะครับเมื่อเช้าเนี่ยสายเพชรลดเยอะมากดูจากอาการก็เหนื่อย ไม่รู้ว่าจะลดหมดหรือเปล่านะเมื่อเช้าก็ตาหน้าตาชั่งน่าจะปิดก่อนนะครับคู่นี้เดี๋ยวรอรายละเอียดในกลุ่มกันอีกที สายเพชรบูเตะขาเจาะยางต่อยหมัดครับกดลงหรือเปล่าถ้ากดลงก็กินเต็มอ่ะแต่ถ้ากดไม่ลงไปปลายวันนี้เหนื่อยนะครับเพราะว่าลดเยอะความเป็นมวยฝีมือดูเป็นรองด้วยผมชอบไปที่ฟ้าลิขิตนะครับวันนี้เรทเปิดประมาณสิบเก้าต้นๆไม่ต้องรีบครับผมมองว่าวันนี้ไม่ล่วงไม่หล่นก่อนไปปลายเนี่ยดีกว่าเยอะครับจะชนะเจ้าสายเพชรก้องธรณีมวยไทย ส่วนคู่ที่สี่คู่เอกประจำรายการครับเป็นเจ้าเพชรไทยแลนด์อกิจเกษมครับพบกับเพชรนำโชคสจโต้งปาจีนเดิมครับ หนึ่งร้อย ยี่สิบสองปอนด์ไปดูข้อมูลเชิงลึกฝ่ายแดงครับ เพชรไทยแลนด์อกิจเกษมครับเพชรไทยแลนด์ยอดมวยพลรัฐมราชภัฏสุรินทร์จากสุรินทร์นะครับไฟนี้ไปซ้อมอยู่ที่นอนวัดยิมนะครับยี่สิบสามปีหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรครับเป็นมวยเข่า เล่นฝีมือได้มีหมัดต่อยแม่นต่อยคมเดิมทีเนี่ยต้องประกบเจอกับเจ้าบุญหลงนะครับต้องแก้มือล้างตากันแต่ว่าเพชรนำโชคเนี่ยมาแทนนะครับแต่ว่ารู้ตัวหลายวันอยู่พอสมควร สามไฟหลังสุดแพ้นอกยกสามแก้วฟ้าน้อยเกียรติชัชนันที่อุบลชนะลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่รังสิตแพ้ลูกขวัญซูจีบะหมี่เกี๊ยวที่เวทีมวยจิตเมืองนนท์ครับเมื่อวันที่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมาต่อยกันครั้งแรกที่รังสิตชูสวนชนะไปไฟล่าสุดไปแก้มือที่บ้านของเจ้าลูกขวัญวันนั้นลูกขวัญได้ล่อขาดลอยเลย คู่ชกครับเพชรนำโชคอพิมลศรีสจารุวรรณสจโต้งปาจีนตัวนี้เป็นแฝดพี่นะแฝดพี่เจ้าเพชรนำชัย ก็จากศรีสะเกษซ้อมสจารุวรรณที่ศรีสะเกษนั่นแหละครับสิบเก้าปีครับหนึ่งร้อยหกสิบสี่เซนติเมตรรุ่นน้องครับ รุ่นน้องแต่ว่ากระดูกมวยเนี่ยร้อยกว่าเหมือนกันนะกระดูกมวยเนี่ยไม่เป็นรองนะครับคือมวยเนี่ยคนละเกรดคนละชั้นกันเฉยๆแต่ว่าช่วงนี้เพชรนำโชคเขาก็ ถือว่า โชว์ให้เราเห็นแล้วว่าสองไฟเนี่ยขึ้นชั้นเนี่ยถือว่าสำเร็จแล้วนะ คือชนะสองตัวหลังเนี่ยถือว่าชนะกระดูกดีทั้งนั้นเลยนะ เป็นมวยซ้ายครับคือตัวนี้แฟนมวยก็น่าจะคุ้นกันแหละก้มหน้าเก็บคางเจาะขาต่อยหมัด เตะล่างสลับบนครับมีทุกลูก วงในก็มีลูกไล่แขนลูกจับลูกปั้มแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นทรงประเภทเตะขาเจาะยางต่อยหมัดเราจะเห็นทรงนี้ซะมากกว่าประเภทลุ้นนับน็อกได้ตลอดครับบู๊หัวใจเกินร้อย ชนะปืนใหญ่พอหลักบุญที่ราชดำเนินชนะหยกมรกตวสังประภัยที่ราชดำเนินชนะเสาโทออัจฉริยะที่รังสิตสามสิบเอ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองฝ่ายแดงมา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดเจ็ด ฝ่ายน้ำเงิน มา หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดห้า ลด ศูนย์จุดห้า คู่นี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกเพชรไทยแลนด์เดิมทีมีรายการกับบุญหลง ตามชื่อตามรายการเดิมเนี่ยเพชรนำโชคมาแทนนะครับแต่ว่าซ้อมรอรายการอยู่ตลอดรู้ตัวก็เกือบอาทิตย์นะ เพชรนำโชคเนี่ยเตะขาเจาะยางต่อยหมัด น้ำหนักหนึ่งร้อยยี่สิบสองเป็นน้ำหนักที่สบายสบายปกติต่อยอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดปอนด์น้ำหนักปล่อยๆประมาณห้าสิบเก้า หกสิบ ส่วนเพชรไทยแลนด์ เวทนี้ถือว่าบีบลงมาปกติต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าวันนี้บีบลงมาต่อยหนึ่งร้อยยี่สิบสอง คู่นี้ก็ สามยก เจ้าเพชรนำโชคเลยลุ้นได้เลยเตะขาเจาะยางต่อยหมัดลุ้นน้ำนอกได้เพชรไทยแลนด์เนี่ยเป็นมวยเข่าโอ้วันนี้ต้องรอลุ้นท้ายๆเลย ชื่อมวยการผ่านมวยดีก็จริงครับแต่สองไฟในเพชรนำโชคเขาถือว่า ทำให้เห็นแล้วว่ากระดูกคือกระดูกเนี่ยมีไว้ต้มซุปเลย เพชรไทยแลนด์ก็กระดูกรุ่นรุ่นเดียวกับพวกหยกมรกตนี่นะครับถือว่าไม่ห่างอะไรกันมากการผ่านมวยก็หลักร้อยด้วยกันทั้งคู่นะ คู่นี้ผมชอบไปที่ลูกหนักลูกแรงของเจ้าเพชรนำโชคนะเลทเป็นรองประมาณสิบเก้าหรือว่าเสมอคู่นี้น่าลองไปที่เพชรนำโชคก่อน จะชนะเจ้าเพชรไทยแลนด์อจิตเกษมสามยกต้องลุ้นหมัดลุ้นมวยเตะขาเจาะยางต่อยหมัดก่อนครับ มีสิทธิ์หยิบสดกินเต็มสูงมากๆจะชนะเพชรไทยแลนด์อจิตเกษมชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปว่านักมวยชอบสามดาวแล้วก็ห้าดาวประจำรายการนะครับให้แฟนมวยได้นำข้อมูลไปประกอบการเล่นหน้าตู้หน้าเวทีประกอบการตัดสินใจของท่าน สามดาวประจำรายการวันนี้ส่วนตัวผมชอบไปที่เจ้าโล่เงินควยในเมืองยิมครับ จะชนะราชบุรีเล็กสิทธิ์ด็อกเตอร์ชาญชัยความเป็นมวยดีกว่าตีนอกในไปก่อนหลายกิโลวันนี้ตั้งโต้สู้ดีๆไม่ยุบไม่แผ่ววันนี้มีสิทธิ์ม้วนเดียวสูงมากๆห้าดาววันนี้ผมชอบไปที่เจ้า เพชรนำโชคสจโต้งปาจีน เวทอาจจะเป็นรองนิดๆครับต้องดูว่าเพชรไทยแลนด์เนี่ยพอตกตอนกลางคืนแล้วเนี่ยถ้าฟื้นเนี่ยเวทได้เปรียบเวทใหญ่กว่าแน่นอนแต่ต้องดูว่าวันนี้ต้นๆเนี่ยจะทนลูกหนักลูกแรงของเจ้าเพชรนำโชคอยู่หรือเปล่า สามยกในเพชรนำโชคเนี่ยน่าจะเตะขาล่ออยู่ตัวเดียวอ่ะมีสิทธิ์ลุ้นนับน็อกมีเมามีซึมขยับขยายได้เผลอๆนี่มีสิทธิ์ม้วนเดียวสูงเลยคู่นี้ก็มีสิทธิ์หยิบสดกินเต็มครับผมมองว่าเพชรนำโชคตัวนี้หนักจริงแล้วก็ช่วงหลังสภาพร่างกายเขาดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ วันนี้จะชนะเพชรไทยแลนด์อจิตเกษมได้ ชอบตามเห็นต่างส่วนได้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสรุปมารักมวยชอบสี่คู่ในรายการศึกเพชรยินดีวันพฤหัสนี้ครับ คู่แรกชอบไปที่สิงห์ก้องธรณีมวยไทย คู่สองผมชอบไปที่ โล่เงินกวยในเมืองยิมคู่สามชอบไปที่ฟ้าลิขิตศิษย์หนุ่มน้อยนะครับส่วนคู่ที่สี่ชอบไปที่เพชรนำโชคสจโต้งปาจีนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอให้สมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านเฮงๆรวยๆจากลากันไปก่อนขอบพระคุณครับ